สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมจะมาบริจาคครับบริจาคด้วย เกล็ดเลือดครับ นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเป็นการบริจาค เลือดโดยใช้เครื่องนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราถามเจ้าที่ทางการแพทย์อีกทีทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ แล้วบางคนบอกเฮ้ยกลัวการบริจาคแบบนี้ผมว่า ผมรอคิวมานานเหมือนกันที่อยากจะบริจาคอย่างนี้เคยสอบถามเขาครั้งหนึ่งครับว่า ถ้าเราบริจาคแบบนี้นะครับ ปกติบริจาคเลือดทั่วไปก็คือใช้เวลา 3 เดือนในการที่จะบริจาคได้1ครั้งแต่ถ้าการบริจาคแบบเกล็ดเลือดแบบนี้ครับ ก็1เดือนนะครับสามารถบริจาคได้นะครับ
เสี้ยมก่อน
หมอมา เขาให้กินแคลเซียม
เดี๋ยวรอให้มันเม็ดฟูหมดก่อนค่ะ
เขาเอาแคลเซียมมาให้นะฮะ เนี่ยครับ เป็นแคลเซียมเขาบอกก่อนที่จะบริจาคต้องทานแคลเซียมนะครับแล้วก็ อร่อยดีครับ รสส้มนะ ใช้ได้นะแคลเซียม
สบายไหมเอ่ย เพราะว่ามันจะวาง
สบายดีครับ
นานเหมือนกันขอให้แขนสบายๆไหม
ครั้งแรกก็ตื่นเต้นอย่างนี้แหละครับ
เข็มเล็กๆค่ะ
เหมือนกัน
เข็มเล็กกว่าฝั่งนั้น
คนเจาะบอกครั้งแรกตื่นเต้นหมอก็บอกว่าครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ครั้งแรกของการจับ ล้อเล่น
ครับให้ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่กล้าบริจาคนะไม่มี อีกทีนะครับเครื่องนี้เรียกว่าเครื่องอะไรนะครับ
เอาภาษาไทยไหม เครื่องบริจาคเฉพาะส่วนเกล็ดเลือด
ภาษาอังกฤษ
Platelet apheresis
Platelet apheresis เนี่ยแหละครับ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับในการบริจาค อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าสำหรับชุดในการเจาะ ของเกล็ดเลือดนี้นะครับ ชุดหนึ่งราคาประมาณ 7,000 ในการ 7,000 บาทนะครับในการเจาะ1ครั้งนะครับก็คนที่พร้อมที่จะเจาะและบริจาคจริงๆครับต้องมั่นใจนะครับว่าตัวเองมีความพร้อมนะครับทั้งของร่างกายนะครับแล้วก็ เวลานะครับในการที่จะมา บริจาคเลือดแบบนี้นะครับเพราะราคาใช้จ่ายสูงพอสมควรนะครับสำหรับชุด นะครับ
แล้วก็กำลูกบอลนะคะ ไม่เป็นไร ไปอีกแล้วกัน ถ้าหยุดหมุนแล้วค่อยกำปล่อยนะคะ
ในระหว่างครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็จะ ปากแห้งนะครับพี่เขาบอกแล้วเขาก็จะเสิร์ฟผมด้วยนี่ครับ เมนูมอสครับ กินเติมซอสเพื่อป้องกันอาการปากแห้งนะครับ ในระหว่างครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็จะ ปากแห้งนะครับพี่เขาบอกแล้วเขาก็จะเสิร์ฟผมด้วยนี่ครับ เมนูมอสครับ กินเติมซอสเพื่อป้องกันอาการปากแห้งนะครับ
ไปนะ
ครับ ผ่านไป1 ชั่วโมง หมอครับ